Hey guys, today we are going to talk about what's his name. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ประโยคคำถามค่ะ ซึ่งประโยคคำถามนี้นะคะ จะใช้ในกรณีที่เราจะถามบุคคลที่ 3 ที่เราไม่รู้จักกับเพื่อนของเรานั่นเองนะคะอ่ะไปดูกันให้ชัดเจน ดูนะคะ ประโยคนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อโกโก้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายภาพนี้กันก่อนเนาะอ่ะโกโก้กับโทนี่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมคะเจ้าตัวสีแดงนี้คือโกโก้ ส่วนเด็กแว่นนี้คือโทนี่สองคนนี้เนี่ยเขาสนิทกันนะคะ ทีเนี้ยเขาต้องการจะรู้จักชื่อของเด็กเสื้อเหลืองคนนี้ โกโก้เนี่ยเขาก็เลยถามโทนี่ด้วยประโยคคำถามว่า What is his name? เขาถามชื่อเด็กผู้ชายเสื้อเหลืองกับโทนี่ โทนี่ก็เลยตอบกลับมาว่า His name is Ben. Ben คือชื่อของเขาแบบนี้นะคะ ประโยคคำถาม What is his name เราจะใช้ถามในกรณีนี้นะคะเด็กๆโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราจะไปรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะคะ เราจะได้รู้ว่าแต่ละคำแปลว่าอะไร และอ่านออกเสียงว่าอย่างไรค่ะ คำแรก What what แปลว่าอะไร Is is แปลว่า คือ His his แปลว่า ของเขา จะใช้กับผู้ชายเท่านั้นนะคะ Her her แปลว่า ของเธอ จะใช้กับผู้หญิงเท่านั้นค่ะ Name name แปลว่า ชื่อ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคคำถามกันนะคะ ประโยคคำถามเมื่อเราจะถามผู้ชาย What is his name? What is his name? ชื่อของเขาคืออะไร ประโยคนี้จะใช้ถามชื่อของผู้ชายเท่านั้นนะคะ ต่อไป สำหรับถามผู้หญิงค่ะ จะใช้ประโยคคำถามว่า What is her name? What is her name? ชื่อของเธอคืออะไร Her จะใช้ถามผู้หญิง ส่วน his จะใช้ถามผู้ชายค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคคำถามและคำตอบกัน ประโยคคำถาม What is his name? What is his name? ชื่อของเขาคืออะไร เวลาเราตอบถาม his เราก็ต้องตอบ his เพราะ his ใช้กับผู้ชาย เราก็จะตอบว่า His name is Ben. His name is Ben แบบนี้นะคะ ประโยคคำถามถามชื่อสำหรับผู้หญิงนะคะ เราจะใช้ประโยคคำถามว่า What is her name? What is her name? เวลาตอบเราก็จะต้องตอบว่า Her name's ขออภัยค่ะ Her name is Lisa. Her name is Lisa แบบนี้นะคะอ่ะถาม her ก็ต้องตอบ her เพราะ her ใช้กับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ต่อไป สรุปง่ายๆ สั้นๆนะคะ ประโยคที่เราจะใช้สำหรับผู้หญิง เราจะถามชื่อนะคะ What is her name? ชื่อของเธอคืออะไร ส่วนประโยคคำถามที่ใช้กับผู้ชายเราก็จะใช้ว่า What is his name? ชื่อของเขาคืออะไร แบบนี้ง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ her ถ้าเป็นผู้ชายใช้ his แค่นี้เองนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปดูตัวอย่างประโยคสนทนานะคะ เราจะไปฟังบทสนทนาแล้วหลังจากนั้นเราจะไปเล่นเกมทบทวนความรู้กันนะคะ
What's his name?
His name's Ben. He's a student.
I'm Gogo. What's your name?
I'm Ben.
What's her name?
Her name's Lisa. She's a student too.
Good morning. My name's Gogo. I'm a teacher.
Who's he? Page 30. Vocabulary. Listen and say. Teacher.
Teacher.
Student.
Student.
Parent.
Parent.
Baby.
Baby.
Girl.
Girl.
Boy.
Boy.